กรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี สำนักงานกองทุนการเสริมสร้างสุขภาพ หรือสสส. เครือข่ายพลังผู้สูงวัย เครือข่ายยังแฮปปี้ และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดงาน วันผู้สูงอายุสากล ประจำปีพุทธศักราช 2563 ขึ้นเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ต่างเห็นคุณค่าและเล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุที่ได้สร้างคุณูปการ คุณงามความดีไว้อย่างมากมาย รวมทั้งสร้างสรรค์ทุกๆสิ่งมาให้กับสังคม ตั้งแต่อดีตจวบจนถึงปัจจุบัน มาฟังเสียงคุณสุจิตราพิทยานรเศรษฐ์อธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุ กล่าวถึงงานวันผู้สูงอายุสากล ประจำปี 2563
จากสถานการณ์ของโรคโควิด ซึ่งก็เป็นสถานการณ์ที่ทั่วโลกให้ความสนใจและต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นธีมงานหรือว่าความสำคัญของปีนี้ก็คือเรามุ่งหวังที่จะทำอย่างไรให้ชีวิตวิถีใหม่ของเรากับสถานการณ์ตรงนี้ยังคงดำรงอยู่ได้ และก็ผู้สูงอายุสามารถดำรงอยู่ได้กับชีวิตวิถีใหม่อย่างมีความสุขค่ะ ช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยการทำงานของกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ เราก็มีการปรับวิธีการทำงาน เราใช้สื่อใช้เทคโนโลยีต่างๆ มากขึ้น คู่มือหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิต เราก็ทำเป็นอีบุ๊กก็แจกจ่ายไปยังศูนย์ที่อยู่ในความดูแลของเราด้วย แล้วเราก็ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทั้งภาคพื้นที่ ทั้งภาคเอกชน ทั้งภาคที่เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ต่างๆ ในการร่วมกันดูแลตรงนี้ค่ะ ความเข้าใจความรู้สึกของท่านผู้สูงอายุเองกับชีวิตที่จะอยู่ร่วมกับคนที่ต่างวัย บางครั้งเราก็คงต้องใช้สื่อสารใช้การบอกกล่าว ใช้วิธีการที่จะทำอย่างไรให้เข้าใจซึ่งกันและกัน เราถึงมีวิธีการหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นเรามีการ ให้ความรู้กับท่านผู้สูงอายุตามโรงเรียนผู้สูงอายุต่างๆในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสื่อใช้ออนไลน์ใช้มือถือใช้ต่างๆ ที่จะติดต่อกับลูกหลานได้ในขณะเดียวกันเราก็ให้ความเข้าใจกับลูกหลานและคนต่างวัยว่าสังคมสูงวัยเป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญ วันหนึ่งในชีวิตก็เป็นชีวิตของเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราทำชีวิตวันนี้ให้มีความสุข มีความคุ้มค่า แล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความเข้าใจวันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะเป็นผู้ที่อยู่อย่างมีความสุขเช่นกัน
ค่ะ
สำหรับปีนี้เนี่ยพี่คิดว่าเรื่องของสังคมสูงวัยเนี่ยได้รับความเข้าใจจากสังคมสูง ได้รับความเข้าใจจากสังคมมากขึ้น
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดี ถ้าเราร่วมมือกันได้อย่างที่เป็นทุกวันนี้เนี่ยก้าวไกลแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนทางแอปบอร์ดทางสมาคมทางเครือข่ายต่างๆ หรือทางยังแฮปปี้ต่างๆที่มาร่วมกันช่วยกันในวันนี้ก็ถือว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งของกำลังสำคัญในการช่วยให้สังคมสูงวัยของเรามีความสุขทั้งคนสูงวัยและคนที่ยังไม่สูงวัยค่ะ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้เพื่อเฉลิมฉลองและสร้างพื้นที่การจัดกิจกรรมเพื่อผู้สูงอายุแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ การแสดงศักยภาพความสามารถและตระหนักในการเตรียมตัวเป็นผู้สูงอายุที่มีคุณภาพ รวมถึงมีแนวทางให้ครอบครัวและทุกคนทุกวัยร่วมกันดูแลสมาชิกในครอบครัว โดยเฉพาะผู้สูงอายุในสถานการณ์การแพร่ระบาดของการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเหมาะสม ปลอดภัย ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข โดยมีการแสดงโขน3วัยเรื่อง วิถีชีวิตใหม่กับสังคมสูงวัยในอนาคต จากชมรมไทยสร้างสรรค์พัฒนาสังคม และได้รับเกียรติจากประธานสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย บรรยายในหัวข้อ ชีวิตวิถีใหม่ ครอบครัวไทยกับสังคมสูงวัยในอนาคต เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในหัวข้อดังกล่าว สำหรับงานในช่วงบ่ายยังได้รับความร่วมมือจากสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย ประจำจังหวัดเพชรบุรี อย่างแฮปปี้ การแสดงพลังของผู้สูงวัย โดยวงดนตรีเบเนตี้ วงร็อกรุ่นคุณปู่มาให้ความสนุกปิดท้ายรายการ